เรียบร้อย ต้มเกาลัด <laughs> สูตรเร่งรัดเร่งด่วน บ่ได้คั่วเด้อ ต้มเอาเจ้า ได้กิ๋นแล้ว บักเกาลัด มันแก้วน้อย ไปค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเก็บหมากผำขึ้นดอย เลิกครึ่งวันไปเก็บหมากผำกันค่ะ ดูนะว่ามันจะได้เยอะไหม ดูตะกร้าของเราค่ะ รถเข็นรถไถเลย ได้แล้ว ได้แล้ว หมากผำ หมากผำ หมากเกาลัด เห็นแล้วทุกคน แล้วก็จะเอาไปคั่วเอา อันนี้มันอยู่ในเนี่ย แกะยากอะ เห็นแล้วมันเป๋นอย่างเงี้ย อย่างกับอันหมากเงาะนี่เหรอ หมากเงาะนั้นมันใจ อันนี้มันหล่นหมดแล้วจ้ะ มันหล่นแล้วก็มันก็กระเด็นออก มันอยู่ที่ ถ้าอยู่ข้างตางนี่ก็บ่ตันคนเกาหลีนะ คนเกาหลีก็มาเก็บเหมือนกั๋น อีรัว 박수 주세요. อันนี้ต้องใจ๊ถุงมือเอาหน่อย ใจ๊ถุงมืออะไรนี่เหรอ นี่เร็วๆ อุ้ย บักเกาลัดลูกใหญ่ๆ เกาหลีฮ้องบักผำ เราจะเอาไปคั่วเอาเหมือนกั๋น นี่ดีก็นี่เป๋นแมง เพราะนี่เป๋นแมง เราเอาไปคั่วเอา คั่วแต่บ่ได้ มันมีอันเหรอ มันบ่มี บ่มีทราย เฮาต้องอัน อันนี้เฮาต้อง ไม่รอดีกว่า อ้า ยุง เดี๋ยวขึ้นไปหาเกาลัดกั๋น นี่ อันนี้มันแบบแตก อันนี้แสดงว่ามันหล่นเมินแล้ว มันก็เลย เอ๊ะ ดูหน่วยนี่ มีสามหน่วย เกาลัดสามหน่วยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต เลาะออก ออกเลยเดี๋ยว อ้าย ยุงว่ะ ยุงลายค่ะทุกคน ยุงลายเยอะขนาดนัก ยุงลายตัวใหญ่ๆ นั่งอยู่เลย นี่เจ้า ได้แล้ว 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 นี่ นี่ กะแน่ นี่ แก่นน้อยเจ้ามัน
นี่แก่นน้อย
กิ๋นเจ้าน่ะ อ่ะ อ่ะ
แก่นใหญ่อยู่ โอ้โห
โอ้ เราเอาแต่ลูกใหญ่ๆ มัน เราเอาหมดนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าเจอลูกใหญ่เดี๋ยวเราก็เอาลูกเล็กทิ้ง
ใช่ แต่แก่นน้อยๆ
อ้าย ยุง โอเค อ้าย ยุงมานะ อ้าย ยุงขบแก้ม เยอะเลยค่ะทุกคน ใครอยากเก็บบ่าเกาลัดมาเด้อ เหรอ นักขนาด ใส่กล้วยอย่าง บ้านเฮาก็แปงๆ เนาะ โลหลายตังค์ขนาด โอ้ย ยุงขบหัว ขบหัว
เอานี่บ่ เอาผ้านี่บ่
ยุงขบ ยุงขบ ยุง เยอะมากเลยนะคะทุกคนดูดิ แต่ว่ามันลูกเล็กอะค่ะ ลูกเล็ก ก็ลูกเล็กๆ ยุงเยอะ มาเจอกะหรี่แล้วเมื่อกี้ กะหรี่มาหาเก็บบักเกาลัด เยอะมาก แต่มันลูกเล็ก ทางไหนมีลูกใหญ่ๆ เอิ้นแหน่เด้อ สิไปเก็บ นี่ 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 เอา หล่นเบอะหล่นเบอปันนั้นเปียกหมากเงาะนี่นะคะ เริ่มใจเปียกหมากเงาะเด้อ นับได้นับหัวมา ปักมือก็ เออ นั่นน่ะ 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 ตึงว่าแล้ว ว่าอยู่นี่แบมแบม เก็บเกาลัด ฟ้ามืด เจอคนเกาหลีด้วย คนเกาหลีมาเก็บเกาลัดว่าซั่น เกาหลีบอก อร่อยไหม ว่าซั่น บ่อร่อย ตั๋วนี้มาเก็บหน่อ ดูป่ากว้างมากค่ะทุกคน มาเนี่ยเจ้าตี้ว่าคนมาเก็บเห็ด โอ๊ย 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 มัน อันนี้มันจะปักเข้าไป เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่แม่นหมดเลยเจ้านี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาค้อนมาเนาะ ทุบมัน
ทั้งปุ่นน่ะ เดี๋ยวเอาละอองออกทะลุ
โอ้ อุ๊ย อุ๊ย หมดเกาลัดเยอะแยะเลยนะคะทุกคน ดูดิ เยอะมาก หาเก็บเอา เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมือ บ่ได้เอาค้อนมา ก็เลย แบบนี้มันโบ๊ะบ่ได้ มันอันนี้ มันแข็ง เราหาเอาแต่ลูกโตๆ นะคะ โบ๊ะๆ ค่ะ มันจะดิ้นไปเลย ค่ำแล้วแลงละ ยุงนักละ นี่ลูกใหญ่ๆ โยกมันเป๋นหนามตี๋น ใหญ่กว่านี่ ค่ะทุกคน ผักพำ เกาลัด เกาลัดแม่หลวง แถมเห็ดหนึ่งดอก ยุงมันเยอะมากอะค่ะ ก็เลยได้แค่เนี้ยค่ะ ลูกใหญ่ๆ เลย ไปค่ะ เราเอาไปคั่ว ไม่คั่ว เอาไปต้มกัน ไปค่ะ ไปต้ม ยุงเยอะมาก โรงงาน กินแจกโรงงานปลามน ปลามนแบบ นี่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 มาดูต้นเกาลัดเอ้ยมาดูต้น เกาลัดนี่แหละถึงแล้วต้นเกาลัดนี่ไง เนี่ยทุกคนต้นเกาลัด ต้นแบบนี้เราไปเก็บที่มันหล่นพื้นนะคะ เนี่ยแต่เราไปเก็บที่มัน หล่นลงพื้นเรียบร้อยแล้วเราไปเก็บ ใช้ต้น นี่นะคะทุกคน มามืดเกิน ยุงมันยังบินตามมาอีก ยุงเยอะมาก อีตามมาทำไม อยู่แต่ป่าแต่เขานะคะ ไม่ได้เห็นแสงสีกับเขาหรอกค่ะ อันนี้ใบงาเขาจะปลูกไว้ สวยมากเลย เดินทางขึ้นเขามาแป๊บเดียวเอง ไม่ไกลนะคะ อันนี้โรงงานเฟอร์นิเจอร์เก่า
안녕하세요。
แต่ว่าเขาทำใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นโรงงานอะไร
ฮะ
โรงงานเย็บที่นอนมาสั่น
ทำ
เฟอร์นิเจอร์ นี่ใหญ่
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
어, 집에 가. 어.
จ้ะ
ไอเนี่ยมันตันเกาหลีเด้อที่เขาเอาไป อันเองก็
주인이 없어. 어디 갔나?
เอาไปอัน
นี่ละนี่
응.
เอาที่มันเนี่ย
ใส่ไก่ต้ม
어디 갔나? 없어.
เยี่ยมมาก
주인이. 주인이 없어. 어디 갔나?
ฮัมซามิดา โกยกินมาตันป้าไปเก็บหัว
이것도 이 것도.
กินเลย
벌레 있어?
มาซอย
น่าอันด้วย
벌레 있어?
ฮัมซามิดา
맛있어.
ขโมยขโมยข้างรั้ว เยี่ยมมาก โอ้
นี่เห็นได้นะนี่นะ
ข้างทางมีดอกไม้สวยงาม เหมือนกัน ย่าย่า ว่า
มาเฮิร์ตมาพอวัดหน่อย
อ๋อ บ่าแปบเกาหลีทุกคน บ่าแปบเกาหลี มะแปบ แบบใหญ่ ย่า